สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า
เฮ้ย
Hotel ลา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 โอเค ไอ้ซัมเมอร์มาจอยัง
มาจอแล้วอยู่ข้างหลังเนี่ย
จอย
เป็นไงซัมเมอร์แต่ฉายาเคนจิโอ้โห
เออผมพยายามให้ผิด
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไมฉายาต้องเป็นเคนจิด้วย โอเค
เอาห้องเดียวกันนะสามสุสามเฮ้ยชิปเราไปไม่ทันแน่เลย
ท่านผู้ชมมันมันมันต้องทำอะไรบ้างวะ
อืม
อ๋อต้องลงมาเรา
โอ้โห
เขาจะได้เหรอ เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
หุ้ยตัวอะไรวะ
โอ้ย
เฮ้ยจึ๊ง จึ๊ง เฮ้ย ตัวอะไรวะปากโคตรเหม็นเลย
This situation is far too dangerous. Head to the room.
ไม่พร้อมกันอ่ะทำไมเราวาร์ปมาวะ
อืม
มาเดินอินมอนเอ็ก
ไปล็อบบี้เขาบอก There was a phone in the lobby. โอเค
เสียงโคตรดัง
อู้
อืม
แน่ล็อบบี้
โอ้ ห้ามโดนใช่ปะ
ห้ามโดนตรงพื้นอ่ะ
เคยเคย ติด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 
I am the only who can say อืม
อืมเอ้ยโอ้ทันเลย
สี่ห้าโอ้ตกใจ
<laughs> ตกใจเหมือนกัน
นึกว่าจะตาย
อย่าเพิ่ง go forward นะ รอให้กำแพงล่องหนมันหายก่อน
โอ้โหไปเร็วเพื่อนไปจีไปเร็วไปเร็วไอ้ซัมเมอร์ไปเร็วเร็วโอ้ อ้าโอ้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  ยังไม่ตกยังไม่ตกเฮ้ยไปเร็วไปเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมองมันมาแล้ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วเดี๋ยวนั่นมันเหมือนในท้าไปหลีกเลยเออแต่ช่างมันเฮ้ยหรือมันคือปอปลาปอปลาหรือออ่างเออช่างมันเฮ้ยนายจีวู ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
อืม มาเร็ว
อุ้ย อ้าวเราไม่มีคีย์การ์ด เอ้า อ้าว
อืมเออ
อ้าวจู่ๆเออ
พี่เหรอ
เดต ตายแล้วอ่ะ
เราไม่รู้ด้วย
ไอ้ไอ้ที่มัน
ใคร
ไอ้ที่มันอยู่ที่อ่ะ
อะไรนะ
ไอ้ไอ้ที่ไอ้ที่ต้องเอาคีย์การ์ดตั้งแต่อันแรกอ่ะ
อ๋อ
จำได้ปะ
จำได้แล้วว่า
Let's get out of here โอเค แล้วเราจะออกยังไง
เดี๋ยวเออ
โอเค ไปเร็วไปเร็ว
ขึ้นขึ้นฮะ
เลือดเราน้อยอ่ะ
อืม
เฮ้ย เจอ elevator มาได้ไงวะเนี่ยโหโรงแรมอะ
เออ ไม่ให้สักพักหนึ่งไอตัวแดงโผล่มา
เออ นี่มันเหลือแค่เราสามคนเองอะ ไม่ไออีกคนไม่รู้ว่าใครไม่รู้
เออ อืม
เฮ้ย
ไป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 
ขึ้น elevator
ไป R เลยไป
มาเร็ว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 
R เลย ไป L ไป
ไม่ไปไปล็อบบี้
L
เราต้องไปล็อบบี้เออ
เออ
ถ้า R roof
เออ มันขึ้นหรือ R L วะ
All I can do I am the only thing who can say อืม
ไปเลยเอ้ยเนี่ย โอ้โหไม่ได้แล้วอ่ะ
โอเค telephone telephone โทรโทรโทร ตื้อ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 
กดโคตรไวเลยไอ้เขียวอ่ะ
เออ Help is on the way เย้
อือหือหิมะ
เย้โอ้โหทำไมมัน
ขึ้นลิฟต์เหรอ
ขึ้นเลย
ขึ้น มาจับมือมาเร็ว
วิ่งวิ่ง
เออเออ เออ กระโดดยังไง
โอ้ เราพูดอะไร
ถึงสิถึงภายในสามสองหนึ่ง โอ้
เฮ้ย ทำได้ไงอะซูส
หมู เอาไงอ่ะ
อ่ะถึงหรือยังอะ ฮะ
หมู
What the fuck ทำไม ทำไมเราอยู่ข้างล่างวะ ดูดิ เรายังไม่ถึง roof เลย Climb to the area to shark อยู่ไหนอะ Shark ไหน We can still make it โอเค โอเค ฮะ โผล่มาจากไหนวะ โอเค
เออ
ขึ้น ขึ้นแล้วผม เผื่อจะมีนั่นไง เอาขึ้นตรงไหนต่อ ตรงนี้ โอเค เราต้องขึ้นให้ทันไม่งั้นตาย โอเค เกือบตายแล้ว
อืม
โอเค เราได้แล้ว เอาถึงแล้ว
ถึงแล้วเหมือนกัน
นี่เหรอ
เพื่อนมาแล้วไอ้เขียว
เพื่อนไปเขียวมาเลย
เพื่อนมาทันด้วย
ไม่รู้ว่าเราเรียก
แล้วอะไร
ว้ายมาไม่ทันไอ้กำ รูฟจะล็อกแล้วจะให้มาทำไมล่ะวู
เออ นี่เหรอ
ทำไมพวกเรารู้ทุกอย่างเลยวะ
ก็เราอยู่ข้างบนเนี่ยก็มันมีตัวอ่านอ่ะ หึ
ไม่ไม่ไม่ทำไมถึงตัวอ่านมันรู้มันรู้
ขึ้นมา มั้ง
ไอ้เขียวไอ้เขียว ตายแล้วจะตายแล้วจะตายโอ้เกือบตายเมื่อกี้
<laughs> มีไอ้หนู
กลับมาทางเดิมเนี่ย
อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเฮลิคอปเตอร์มา
เย้ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์ เอออะไรก็ได้จงมา อะไรก็ได้จงมาที่ไม่ใช่ชั่วร้ายเอ๊ะลองชั่วร้ายดีกว่าปุ่ม อ่าลอง ชั่วร้ายภายในสามสองหนึ่งปุ่ม
อ้าว โนเพื่อนไอ้เขียวกระโดดลงไปทำไม
ไอ้เขียวโง่อะ เหลือแค่เราแล้วสินะ ขอให้ผู้ภัยมาส่งภายในสามสองหนึ่งอู้ อุ้ยอุ้ยผู้ภัย
เออ กู้ภัยอะไรวะน่ะ
อย่าโดน อย่าโดน
กู้ภัยอะไรอะ
ซัมเมอร์อย่าโดน
โอ้ยเลือดเลือดเราก็จะตายเนาะเออ
ระเบิดตดทำไมวะ อะไรอ่ะ
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
อย่าอย่าโดนตรงพื้นอ่ะ อย่าโดนใช่ไหม อู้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  ผมยังไม่ตาย ผมยังไม่ตาย ผมอยู่กับ <laughs> มัน ทำไมเยอะ ผมตุยเลย
เกมนี้โคตรยาก
กูไม่เล่นแล้ว ต่อ part สองบ๊ายบาย